สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กเอาบรรยากาศงานสัมมนานะคะเวิร์กช็อปนะคะ การดัดดิจิตอลนะคะ ของผลิตภัณฑ์3บวกและเชฟวี่ที่จังหวัดอุดรมาฝากเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศในงานอบอุ่นมากเลยค่ะ วันนี้เพื่อนช่างมาหลากหลายจังหวัดเลยนะคะ เพื่อนๆช่างคนไหนที่รู้สึกว่าหมดไฟหรือต้นทุนของชีวิตมันน้อยนิดนะคะ กิ๊กแนะนำเลยมางานสัมมนานะคะ เป็นงานที่จัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ มาเพิ่มเติมความรู้นะคะ มาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ มาเจอเพื่อนช่างมาเอาพลังบวกนะคะ เอาไปต่อยอดที่ร้านเราค่ะ งานดัดดิจิตอลตอนนี้นะคะ นิยมมากเลยค่ะ และกิ๊กเชื่อว่านะคะ ถ้าร้านไหนดัดดิจิตอลได้นะคะ กอบโกยลูกค้าไม่ไหวแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม งานดัดดิจิตอลลูกค้าไม่สามารถทำเองที่บ้านได้ค่ะ จะต้องมาหาช่างเท่านั้น ถ้าคนไหนอยากรู้ว่ามีงานเวิร์กช็อปที่จังหวัดไหนบ้างนะคะ ฝากกดติดตามช่องกิ๊กไว้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ กิ๊กจะมาแจ้งข่าวสารและมาอัปเดตกิจกรรมดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆแน่นอน คนไหนที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์หลังซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ